สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับ คุณครู นะฮะในวิชาคณิตคิดสร้างสรรค์เหมือนเดิมนะฮะคุณครูจะมาสอนในรายวิชาคณิตคิดสร้างสรรค์นะฮะ ระดับชั้นป .6 นะฮะจะเจอครูตั้งแต่อยู่ป .4 นะน้องนักเรียนเนาะนะฮะป .4 ป .5 ป .6 ก็เจอครูในรายวิชา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอะไรฮะเกมใช่ไหมฮะเกมคณิตศาสตร์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่ในชั้นป .6 นะฮะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก่อนอื่นนะครับคุณขอแนะนำตัวให้กับนักเรียนใหม่ก่อนนะฮะ นักเรียนที่ยังไม่รู้จักคุณครูนะฮะส่วนนักเรียนเก่าน่าจะรู้จักกันดีนะฮะว่าเราเรียนด้วยกันตั้ง3 ปีแล้วนะฮะ คุณครูชื่อคุณครูเสกสรรวิเคราะห์ดาวนะฮะหรือคุณครูเจ็คสเปโร่นั่นเองนะฮะเจ็คสเปโร่ นะฮะสำหรับนักเรียนที่มาใหม่นะฮะสามารถเจอที่ไหนเจอในโรงเรียนหรือเจอข้างนอกสามารถทักทายกันได้นะฮะ นะครับในเรื่องที่เราจะเรียนในชั้นป .6 นะฮะจะเป็นเรื่องของโครงงานคณิตศาสตร์นะฮะโครงงานคณิตศาสตร์เดี๋ยวเราจะได้ เรียนเกี่ยวกับโครงงานก่อนว่าโครงงานคืออะไรยังไงก่อนนะฮะเมื่อเราเรียนเสร็จนะฮะคุณครูให้นักเรียนทำโครงงานเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะเมื่อเรียนทำเสร็จนักเรียนจะได้นำเสนอผลงานของตัวเองนะฮะหน้าชั้นเรียนนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะมาเรียนเรื่องของความหมายและประเภทของโครงงานก่อนนะฮะในชั่วโมงนี้นะฮะความหมายและประเภทของโครงงานก่อนนะฮะ มาดูจุดประสงค์ของการนะฮะเรียนในชั่วโมงนี้ก่อนนะฮะว่า เราเรียนไปแล้วเราต้องได้อะไรบ้างนะฮะในชั่วโมงนี้นะฮะมาดูจุดประสงค์ที่1นะฮะ นักเรียนสามารถอธิบาย ความหมายและประเภทของโครงงานได้ถูกต้องนะฮะ ข้อที่2นะฮะนักเรียนสามารถเลือกประเภทโครงงานที่จะทำได้นะฮะ นักเรียนอยากทำโครงงานประเภทไหนนักเรียนต้องสามารถเลือกได้นะฮะ ข้อที่3นะฮะนักเรียนใฝ่เรียนรู้ซื่อสัตย์สุจริตนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานนะครับทำการบ้านมาส่งครูนั่นเองนะฮะ มาดูอันแรกนะฮะที่เราจะเรียนนะฮะเป็นความหมายของโครงงานนะฮะโครงงานคณิตศาสตร์เนี่ยคืออะไรนะฮะจริงๆโครงงานมีหลายประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานคอมพิวเตอร์โครงงานอะไรต่างๆนะฮะแต่ที่เราเรียนจะเป็นเรื่องของโครงงานคณิตศาสตร์นะฮะมาดูความหมายของโครงงานคณิตศาสตร์นะฮะว่าคืออะไรนะฮะ โครงงานคณิตศาสตร์นะฮะเป็นกิจกรรมนอกหลักสูตร นะฮะวิชาคณิตศาสตร์ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนะฮะได้ศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ตามความถนัดของนักเรียนและก็ตามความสนใจของนักเรียนนะฮะ โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับอาจจะทำเป็นกลุ่มหรือทำเป็นรายบุคคลก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้เรา เว้นระยะห่างเนาะน่าจะเป็นรายบุคคลนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นการฝึกให้นักเรียนอะไรนะฮะ หาข้อสงสัยนะครับตั้งสมมติฐานทดลองสืบสวนและรวบรวมข้อมูลนะครับหาข้อสรุป เสร็จนำมาจัดทำเป็นรูปเล่มรายงานนะฮะสุดท้าย นะฮะเราจะมีการเผยแพร่นำเสนอนะครับให้กับผู้ที่สนใจหรือเพื่อนๆเรานั่นเองนะฮะ ต่อไปนะฮะมาดูประเภทของโครงงานนะฮะจริงๆโครงงานนี้ มี4ประเภทนะครับโครงงานคณิตศาสตร์มี4ประเภทนะฮะประเภทที่1คือเราเรียกว่าโครงงานประเภททดลองนั่นเองนะฮะโครงงานประเภททดลองเนี่ยเป็นโครงงานอะไรฮะนักเรียนฮะ เป็นโครงงานที่อะไรฮะ มีการศึกษา นะครับ คำตอบของปัญหานะครับโดยการออกแบบการทดลองนั่นเองนะฮะโดยการอะไรฮะ ทดลองเพื่อตรวจสอบสมมติฐานนะครับว่าสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นเนี่ยมันจริงหรือไม่นะฮะ ตามขั้นตอนนะครับประกอบไปด้วยกันอะไรฮะการกำหนดปัญหาตั้งสมมติฐานนะครับการออกแบบการทดลองนะฮะ แล้วก็มีการควบคุมตัวแปรต้องมีตัวแปรที่เราต้องควบคุมตัวแปรต้นตัวแปรตามนะฮะ แล้วก็นำ ผลไปแปลผลออกมานะฮะแล้วก็มีการสรุปผลการทดลองนั่นเองนะฮะ ประเภทที่2นะฮะคือโครงงานประเภทสำรวจนะเรียนโครงงานประเภทสำรวจเนี่ยเป็นโครงงานอะไรครับที่มีการศึกษารวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับจากสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะครับต่างๆนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับเพื่อศึกษาหาความรู้จากธรรมชาตินะครับโดยการสำรวจและรวบรวมข้อมูลต่างๆแล้วนำข้อมูลมาจัด อะไรฮะทำเป็นกราฟเป็นแผนภูมิอะไรต่างๆเพื่อนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะฮะเสนอเป็นรูปแบบไหนก็ได้เป็นตัวเลขเป็นแผนภูมิอะไรเป็นกราฟอะไรก็ได้นะฮะนี่คือโครงงานประเภทอะไรฮะสำรวจนะฮะ ต่อไปโครงงานประเภท พัฒนาหรือประดิษฐ์นะฮะพัฒนาหรือประดิษฐ์มีคำอยู่2คำนะพัฒนาคืออะไรฮะ คือการนำสิ่งเก่าๆมาปรับปรุงให้ทำไมขึ้นฮะดีขึ้นนะฮะ นำสิ่งเก่าๆปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นนะฮะส่วนประเภทประดิษฐ์นะฮะคือการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆนะฮะเราเรียกว่าโครงงาน พัฒนาหรือประดิษฐ์ซึ่งอยู่ในข้อเดียวกันนะฮะเราจะ ปรับปรุงแก้ไขอันเก่าให้ดีขึ้น หรือว่าเราจะทำขึ้นมาใหม่เลยก็ได้นะครับ ในเวลาเราทำโครงงาน โครงงานประเภทนี้นะครับ เป็นโครงงานที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะทำง่ายประดิษฐ์อะไรก็เอามาเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ได้หมดนะฮะ ต่อไปนะฮะ โครงงานประเภทที่ 4 คือโครงงานการสร้างทฤษฎี นะฮะหรือการอธิบายนั่นเองนะฮะ การสร้างทฤษฎีเนี่ยโครงงานประเภทนี้ นะครับผู้ทำจะต้องคิดอะไรใหม่ๆนะครับคิดค้นทฤษฎีอธิบายให้มาอธิบายที่ไปให้ได้นะฮะการสร้างสูตรสร้างแรงต่างนะฮะสร้างสมการนะฮะ ทฤษฎีบทต่างๆนะฮะนักเรียน อยู่ในโครงงานประเภทนี้นะครับ โครงงานประเภทนี้ไม่ได้รับเราเรียกว่า ไม่ค่อยมีใครทำครับเพราะมันยากเนาะเพราะมันเป็นโครงงานที่ยากนะฮะในบรรดาโครงงาน4ประเภททั้งหลายนะฮะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะฮะลองทำนะฮะ ใบงานนะฮะ ให้นักเรียนเลือกหัวข้อโครงงานมาคนละหนึ่งหัวข้อนะฮะ พร้อมกับบอกประเภท โครงงานที่เราเลือกมาว่า4ประเภทเมื่อกี้ อยู่ในประเภทไหนนะฮะโครงงานที่เราเลือกทำนะฮะ นักเรียนก็ลองไปดูว่าเราเนี่ยนะฮะชอบ ทำอะไรนะครับแล้วเอามาเป็นโครงงานของตัวเอง อาจจะเป็นโครงงาน ทดลองก็ได้นะฮะทดลองสารตัวนี้เทกับสารตัวนี้นะฮะหรือว่าอะไรให้มันเป็นแบบยาอายุวัฒนะก็ได้นะฮะอันนี้เป็นการสมมุติเฉยๆนะฮะหรือโครงงานอะไรประเภทสำรวจอาจจะสำรวจอะไรฮะ สิ่งมีชีวิตในรอบบ้านของเราก็ได้แล้วก็มีอะไรบ้างเขียนมาเขียนจำนวนมีกี่จำนวนนะฮะเป็นตัวเลขออกมานะครับคณิตศาสตร์ต้องมีตัวเลขนะ หรือจะทำโครงงานอะไรฮะประเภท พัฒนาของเก่าๆนะฮะที่เขาสร้างแล้วโอ้เราอาจจะทำให้มันดีขึ้นนะฮะหรือว่า จะประดิษฐ์ของใหม่ๆเลยนะฮะอาจจะเป็นอะไรฮะ หุ่นยนต์เก็บขยะอัตโนมัติเนี่ยครับเพื่อแก้ปัญหานะครับสิ่งที่เราสร้างนะครับโครงงานที่เราสร้างต้องมีอะไรครับต้องเป็นประโยชน์เท่านั้นไม่ใช่เป็นโทษนะฮะไม่ใช่ทดลองไปทดลองมาระเบิด บ้านระเบิดไปทั้งหลังนี่ไม่ใช่นะฮะบ้านไหม้ทั้งหลังไม่ใช่นะฮะดังนั้นความปลอดภัยก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการทำโครงงานนะฮะแล้วก็ต้องเป็นประโยชน์ด้วยนะครับทำไปทำมาไม่รู้ไปใช้อะไรเป็นขยะมันไม่ใช่นะฮะต้องเป็นประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกทำโครงงานเนี่ยนักเรียนต้องเลือกดีๆนะฮะเลือกหัวข้อนะฮะตอนนี้นักเรียนเรื่องไปคิดหัวข้อบอกว่าเราสนใจเรื่องอะไรอยากทำเรื่องอะไรแล้วก็ตั้งชื่อโครงงานของเรามานะฮะแล้วก็บอกด้วยว่าโครงงานที่เราจะทำเนี่ยมันอยู่ในประเภทไหนสีประเภทนี้ นะฮะ มีใครสงสัยอะไรไหมฮะ ถ้ามีนักเรียนสามารถ inbox ไปข้างล่างได้เลยนะฮะหรือสามารถโทรหาครูโดยตรงทักเฟซทักไลน์นะฮะ หรือ เบอร์โทรก็ได้ที่ครูเคยให้ไว้นะฮะ ต่อไปนะฮะ สำหรับครูก็มีแค่นี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ครูด้วยแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องกดนะฮะ ไม่เจอก็ไม่ต้องกดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเจอกัน ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะฮะ